ครับสวัสดีครับ ห้าสิบตัวครับผม กับน้ำจิ้มซีฟู้ด นี่ ของลูกอีสานเองเลย
หอย
น้ำกระเทียมดองครับหัวกระเทียมกระเทียมหากผักซี่พริกขี้หนู พริกสดครับพริกขี้หนูสด
ป้อนน้ำเขาบ่
ปรุงกับผงนัวครับน้ำปลา ซ้ำนี่ครับแล้วก็น้ำตาลเนาะ โอ้แต่ว่ารสจัดอีดีวะ นี่ผักเขาครับเดี๋ยวสิมาเบิ่งหอยครับว่ามันสิ
อุ้ย เหยียบมาเหยียบ
หน่วยหน่อยหน่วยใหญ่ครับ เดี๋ยวเมียนว่าแกนะ
ทายหนูนั่นนะจ้าทายหนูนั่นแน่
ไหนครับ ปีใหม่มาอีกแล้วเฮ้ย
เฮ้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 
เฮ้ย
ทายหนูนั่นแน่จ้า
ไล่นางเลย
ทายหนูนั่นแน่จ้า
นางรอแล้วนะครับมาเบิ่งเลย ทึบทึบทึบหน่วยซ้ำเลยพี่น้องหน่วยละสองร้อยโอ้เขาแก่มาแล้วตัวนี้
โอ้มันมาแน่เนี่ย้
โอ เป็นแนวนี้ตัว
ลองเลยกินไหมกินจะส่งข้าวให้กินหนูนี่
นี่ครับ อืม นี่ครับ
ของหนู
ตกใจเหมือนพี่น้องเอ้ยยี่สิบเอ็ดโตที่แท้มีอยู่ข้างล่างครับสั่งห้าสิบโต
ข้าวไม่ได้ไม่ใช่ของ
เออมันสิเป็นจังไดวะ อืม
เขาก็เขียนมาแบบนี้พอแห้งจกกินเลย
อืม ยี่สิบโตกับ <coughs> พอดีละสิแบ่งให้หน้าเพิ่นไอ้ยี่สิบครับ ตัวละสองร้อย <coughs> คำละห้าสิบบาทครับเพิ่นเงินดีก็คำละร้อย <laughs> หน่วยหน่อยๆ แต่ใจอยากครับคิดอยาก
อะไร
แต่ว่าหอมๆครับใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดคือสิโอ้
มากับหิวเขาเว้ย
ครับเดี๋ยวสิมาเลี้ยงเราค่อยมาเบิ่งกัน นี่ครับผม ห้าสิบเอ็ดตัวแสดงว่าตัวนี้แถมด้วยพี่น้องแถมตัวนี้ <laughs> ห้าสิบเอ็ดตัวครับเดี๋ยวมาเลี้ยงเลย
มันเหี่ยว แหม
นะครับ สาลีซีดาใหญ่ครับ สองหน่วยนี่สองพันสี่ ร้อยหกสิบเด้อพี่น้อง
หน่วยละหาร้อย วันละเจ็ดร้อย
หน่วยละเจ็ดร้อยบาท
จิโน่ไล่ออกมาอีกแล้วใช่ไหม
คิดยากครับคิดยากจำเป็นต้องได้ซื้อครับว่า
จิโน่ไล่ออกมาเหรอลูก
อยากหยังก็ซื้อกินเอาครับ
จิโน่ไล่หนูออกมา
นี่งานก็เฮ็ดอยู่ครับว่า
ดูบ่
นี่ครับ อิหยังปีใหม่ฮะ ฮะตาสีฟ้าให้ถือกล้อง
จิโน่ไล่หนูออกมา
หืมมานี่
สัตว์ตัว ขอมือหน่อย
สัตตุสัตตุ
ขอมือไหนขอมือขอมือ
ซิกแฮนด์ก่อน
ขอมือขอมือ
กำลังสิโห่ความครับ
ขอมือ ขอมือ
ปวดขี้ปวดเยี่ยวนี่นั่งอยู่หน้าประตูเลย นี่ใหญ่เร็วเร็ว ได้ถึงเดือนแล้วบ่
เดือนกว่าๆแล้ว
ถึงแล้วบ่ หมาก็ต้องเอามาได้สองอาทิตย์หนึ่ง
โอ้มาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวา
สองถึงสาม
มองไม่เห็น
นะครับ อืมยั่วๆให้พี่น้องนี่หอม พริกเผา นี่ครับเคียงครบ
คือก็คือหอยคือไง
อืมน้ำจิ้มครับ ข้างหมกหน่อไม้ ให้แซ่บๆเหมือนกัน นะครับ
อันหน่วยใหญ่เลย
ซ้ำนิ้วโป้
อืมก็น้ำแข็ง
นี่ใส่เลย
หอยยังเขิน
หอยแครงหอยอันนี้บ่
หอยไม่ได้หอยนางรม
หอยนางรมพริกเผาครับ
หอยแครง
ตามด้วย หอม
กินแบบ
หอมคือกระเทียม
หอมทอด
หอมทอด อืม
หอมค่ะ
เป็นจั่งใด
หอมหอย
นี่ครับ นี่ใส่เต็มๆเลย บักนาวใส่จักหน่อยครับ ยอดผักเกษตรเราไปยำ นี่ตัวนี้ก็ เกษตรน้ำ อืม ผักขะแยะ โอ้ย
เต็มอ่ะ
มาเด้อ นี่ครับ หน้าตา
โอเค
ใส่พริกลงไปอีกอืม
ที่หน่อยอยากหนองมาจิ้นหรอ
อืม นะครับ ใส่ อืม อืม
นั่งรอ ไหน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 
โอ้ย อิหยังจะแก้ผ้าให้ไอ้
เอาอย่าง
ปีใหม่เบิ่งมันกินเนาะ
ครับ
เอาไปเลยน้องอยู่โน่น
พริกเผา
ไหนให้ตือ
กระเทียม น้ำจิ้มครับสามรส
สักตือ สักตือ
แซสเตอร์ แซสเตอร์คืออะไรวะ
ยาไปบอกว่า
เอ้ย สักตือ
ซิดตาใดก็ซิดตาอยู่มันน่ะบ่ฟังเฮา
อืม
เออเออนั่งแบบนั้นแหละ เออน้ำแข็งให้มันชอบน้ำแข็ง
นี่ครับ
หลายจ้า
ลงบักนาว
เห็นไหมมันอยู่มันชอบน้ำแข็ง
ลองเบิ่ง
อืม
มันเป็นแนวรสชาติ
เออ
อืม
แซ่บบ่จ้า
อ๋อเนี่ยราคาสองร้อยฮะขึ้นไปแซ่บอยู่
ใครอยู่ ก็ทำนั่นล่ะ
สมราคาอยู่พี่น้อง
เขาให้แต่บอกหอยมาบ่เดียวเขามีเคียงกุ้งให้นำบ่นี่
อืม
บ่
เออใช่
โอ้ยเขาสั่งขายดีว่าซั่น
นม ได้มาครับ
บ่บ่บ่ บ่เป็นอย่างนั้น
อืม
บ่เป็นบ่ พ่ออะไรบ่
อ่ะ
เอ้ยมือมือมือ
อืม กินหอยบ่ปีใหม่หืม หืม มามา นะครับ
เสียบมันเขาอยู่ซั่นล่ะเจ้าของเขาขายดี
เอามาเท่าใดก็เมื่อเท่านั้นเด้อพี่น้องหอย
ผู้ใดเอามา
ร้านอันนี้
ผู้ละ ผู้ละห้าสิบ
ร้านครัวไทยอยู่
ผู้ละห้าสิบผู้ละหกสิบพี่น้อง
ใกล้ๆสมรลินนั่นนะ
นั่นเพียงส่งบ่
ผู้ละยี่สิบ
แมน
ขายดีแฮงบ่หอยอืม
สั่งจากร้านเมียส่งบ่ได้นี่
แมนจากร้านครัวไทย
โอ้ แม่บ่ฮู้ว่าสั่งมาแต่
เยี่ยม
ร้านเพิ่นบ่เป็นผู้ลงขายเช้านั่น
อืม
เป็นผมเป็นหอย
บักบักบักผักเกษตรนี่ก็มาโทมจังหวะพอดี
บอกแมน ก็เกษตรมา
เราบอกไว้อยู่นะจ๊ะ นี่ผักเกษตรพอดีว่าสิเข้าไปเอาหอยเลยว่า
บ่ทันบ่ทันในมัน
ในบ่ทันซ้ำ
อืม
บ่ได้บอกเราไว้เนาะ
ไม่
ผักเกษตร
ในมันเกษตร
กินไหนแท้กินหน่วยมันนี่บ่เห็นบ่หน่วยอันนี้หั่น
มันนั่นให้ไอ้เจี๊ยบมันนั่น
เอาใส่หยังอีกวะ
ไปตลาดมาให้หามันขอคนอื่น มันจะดอดเก๋มาก
มันไม่ละ
มาพี่น้องแซ่บๆ
เพราะว่าส่งมือเดียวหัว
อืมกินขนมปัง
ก็เสียไปเอาอีกคำนึงเท่า
ไป
ก็แซ่บปานล่ะ
มันแซ่บอยู่บ่
ก็กินบ่เป็น
อยากออก
เอามาเห็นนะครับเปลือก
อยู่ใส่ละ
อืมดอกเปรี้ยวมากครับ อุ้ยได้ยังเลย
ได้ขนมปัง
หืม
กินขนมปังนั่นละ
หรือว่ามองๆอะแบบ
ไม่บอกไม่ทัน
หนวดลอยหนีแล้วนับไปใหม่
พอเป็นกระใสครับวะ
ข่อยมาหาในโทรทัศน์นะ
ตัวนั้นมัน
สารคดีเขาเห็นเขาแกะกินเลยเขาทุบกินเลย
ตัว ตัวนั้นมันอยู่ประเทศอันนี้
อยู่ไทยเขาก็มีนะ
อยู่ไอซ์แลนด์จั่งใดบ่มีคันมีคือสิคักอยู่
แล้วภูเก็ตนี่
อยู่ประเทศโมก็อยู่นั่นยายอันนั้น
ประเทศอันนี้อิหยังพวก ฟินแลนด์บ่รึประเทศอิหยังวะ
ฟินแลนด์น่ะหมอยหมวยแป้งโม่ทั้งนั้นอืม
เดนมาร์กก็มี
อืมเดนมาร์กพวกอั่น
แถวเดนมาร์กแถวนอร์เวย์มีเบิดบ่มีทางเราบ่ทันเห็น
นอร์เวย์
กินบ่เข้า
ทางไอซ์แลนด์หั้นบ่มีหยังวะ รึสิมีบ่หม้องไปใส่ปู
มันมีดอก
เห็นเปียกมันอยู่เปียกจั่งซี้บ่
หอยแมงภู่อันนั้น
บ่ ครับอืม
เห็นแต่เปลือก
บ่ผลได้บอกบาปมัน
มาเอาน้องเถอะ อ้ายนี่ร้อยดีเว้ย อืม เอาปีใหม่เนาะ กินนอนหลายดีมาก เฮ้อว่าซะ แซ่บบ่บักขามหวาน เรากินข้าวกับบักขามหวาน
ใช่ปะ
กับบ่หวานเนาะ มือ อย่าได้ลอง
เจ้าขามหวานนี่ฮะ
กินเบิดเลยเหรอ ก็ก็สิสั่งมาจากแถวนี้ละมั้งเนาะ
ทางประเทศข้างๆนี่ละ
อืม หอมแอมๆของมันก็ยังมาพร้อมกันเบิดทุกอย่างทั้งพวกจับพวก
เคยมาแต่วันอังคาร
นั่งจะเข้าพุ่งมา
เออแม่นอยู่เนาะอันนี้มันเป็นวันอังคาร
เดี๋ยวก็เศษน้ำเด้อนี่ก็เศษน้ำมันบ่ใส่
แม่นอยู่ ถ้าจะเทน้ำต้องอันนี้
ผักนี่เนาะ มันก็หลายผักเลย
เอาแก้วต้อง
เด็กก็นมเฮีย
อืมน้ำจิ้มนี่สุดสุดเลยพี่น้องจัดๆเด้
เอ๊ะเน่เน่
อืม
มันเหนียมันหอมหอมในพริกเผา
อืมคือบ่ซดแต่พริกเผา
มันก็บ่เข้าเครื่องแล้วเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวว่าบอกนาวให้พอ
อืมเปลือกมะนาวใส่ลงไป ครับก็บ่ได้ถือว่าหน่วยใหญ่แรงแต่ว่าถามว่าแซ่บบ่ก็ แซ่บอยู่
บอกว่าว่าทำนั่น
เนี่ยโอ้
อิ๊ว
สมกับขี่รถเข้าไปเอาอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยชั่วโมงกว่า
รออยู่
อืม
แต่แม่ข่อยบ่ได้กินข่อยก็
เลยนับเวลารออยู่นะพี่น้อง
ซื้อเป็ดมาลาบบ่แซ่บก็ไว้
เป็ดตัวละ สามพันกว่าสี่พันตัวนี้ หมื่นหนึ่งครับ ห้าสิบตัว คิดอยาก อืมทำมา เก็บไปอีกยี่สิบตัว
คนเขาก็ว่ามันเดือดสดนี่ละเขาก็สั่ง
นั่น
แบ่งหน้าเพิ่นครับยี่สิบตัวเพิ่นสั่งบ่ได้ ใครอยู่สั่งห้าสิบตัวก็เลยได้แบ่ง
ชิโน่มาเอาน้ำแข็งให้มันอีกหน่อยเร็ว
นั่นจังหวะ
ให้มันนั่งปอกแวกแวก
เสียหยังอีก หือ
น้ำแข็งให้อีกหน่อย
เสียหยังอีกน้ำแข็งใส่น้ำแข็งหลา
บอกว่ามันกินน้ำแข็งมันเห็นมันกินเหล็กมันมากินน้ำแข็ง
ให้กินหลายหลาย
สิเป็นแบบ
เป็นหวัดไข้มายากเลยมา
เออเดี๋ยวเพิ่นก็ไปหาหมอดอกแม่มันพาไปหาหมอดีอยู่
ปีใหม่ทำแล้วไปกินอะไรน่ะมาน่ะ ฮะ กินหยังล่ะกินหรอกกินน้ำแข็ง
เออ
ใครล่ะให้มันกินน้ำแข็ง
มันกินได้
เออ
อยู่
ก็เย็นล่ะเนาะ
เดี๋ยวมันชอบ
มันชอบ <laughs> มันชอบ
กินแอปเปิลแล้วเฉย
นี่มันกินน้ำแข็งด้วย
ยังไม่อีกเหรอ
พริกขี้หนูจัดจัด
มันยังเหรอวะ
ผักไปครับ
ทำไม รออะไร หืม หืม อืม หืม หมาฝรั่งตายที่ปาก
อืมห่อเลยอืม อืม
เนี่ย สู้ๆนี่เด็
อืม
อุ้ยเน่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 
เฮ็ดหยังละบาด
ว่าหาแนว
พี่โน่เรียกมันไป
เอาพี่น้องเอ้ยไปกินไปเรื่อยๆครับ เอาไว้ซ้ำนี่แหละ
แซ่บ
ก็หอมปากหอมคอ
น้ำแข็งออกก่อน
ใส่หลายผิดหลาย
ลองกินกับปลาหมึกต่อ
มันก็แซ่บในรสชาติในนี้นี่แหละ จะจัดนี่แหละจะจัดหอมๆครับ น้ำจิ้ม
เดี๋ยวเด้อ
สู่ปากละบาด
นั่งหันหลังใส่ละ
เผ็ด
เอาบ่เจ้าคำ หือ
มาหอดเห็นแม่บ่ใครเห็นกันจักเทื่อดอกแล่นกระจูงใส่คุณ
ไปหาจิโน่ไป
ไปได้ซั่นอันนี้ร้านใดสูตรอีกอะ
ตลาด
อืมมีพอดีเลย แซ่บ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 
เนาะ
นางเฝ้า ครับแซ่บๆเนี่ย
ความหวานก็มี
คลิปนี้ไว้ซ้ำครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ แซ่บๆสำหรับหอย สดๆ